สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้เรื่องอาหารการกินเช่นเคยนะคะ ซึ่งจากสภาพอากาศที่ร้อนรุนแรงกว่าทุกปีเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
จะพึ่งพาเครื่องปรับอากาศบางทีอาจจะไม่พอแล้วนะคะต้องหาวิธีการดับร้อนจากภายในด้วยนะคะคุณเกณฑ์
อืม ถ้าเกิดเป็นความร้อนภายในจิตใจเนี่ยนะครับ ก็คงต้องอาศัยธรรมะ
อืม
อาศัยการทำใจกันไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความร้อนในร่างกายเนี่ยนะครับ
ใช่
วันนี้เราก็มีเคล็ดลับนะครับในการที่จะเลือกกินนำเอาสมุนไพรไทยนี่แหละครับมารับประทานกัน ซึ่งไทยเราเองก็เป็นประเทศที่โชคดี มีพืชพันธุ์นานาชนิดครับที่สามารถมาดับร้อนกันได้
ค่ะ
บางชนิดหาซื้อได้ง่าย บางชนิดเนี่ยปลูกเองที่บ้านได้เลย
ใช่ที่สำคัญนั่นก็คือถ้าซื้อก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถือว่าประหยัดกันมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สมุนไพรไทยเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็นยารักษาโรคที่แทบไม่มีผลข้างเคียงใดๆต่อร่างกายค่ะ ต่างจากยารักษาโรคชนิดอื่นๆ ที่อาจจะมีผลข้างเคียงนะคะ หรือว่าผลต่อสุขภาพในระยะยาว ซึ่งทางอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก อธิบายนะคะว่าเพราะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเปลี่ยนนะคะ อากาศจากลมเย็นๆมาเป็นลมร้อนจัดๆร่างกายคนเราก็เลยไม่สามารถที่จะปรับตัวตามสภาพแวดล้อมได้ทันนะคะ
ใครที่อ่อนแอก็มักจะมีอาการป่วยขึ้นมาเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะเกิดอาการภาวะขาดน้ำแล้วก็เกลือแร่ครับจากการเสียเหงื่อในปริมาณที่มากขึ้น และเกิดอาการอ่อนเพลีย ซึ่งหากเรามาศึกษาสรรพคุณสมุนไพรของไทย ก็จะพบครับว่ามีหลายชนิดที่ช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งจากบทความคลายร้อนด้วยสมุนไพรไทย เผยแพร่ผ่านทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขาได้ยกตัวอย่างนะครับสมุนไพรที่สามารถดับร้อนไว้หลายชนิดเลยครับ
ค่ะก็มีตั้งแต่มะตูมสุกนะคะที่มีรสหวานเย็นสรรพคุณแก้ลมแก้กระหายน้ำค่ะขับลมแก้ปวดศีรษะตาลายลดความดันโลหิตสูงนะคะนอกจากนี้ยังมีกระเจี๊ยบแดงดอกเก๊กฮวยค่ะที่ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำช่วยให้สดชื่นลดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะแล้วก็ยังมีใบว่านหางจระเข้ทำให้ร่างกายสดชื่นมีชีวิตชีวาเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนนอนดึกแล้วก็อ่อนเพลียต่อมาก็คือน้ำรากบัวนะคะที่ใช้ดื่มเพื่อดับกระหายค่ะนอกจากนี้ยังมีสรรพคุณแก้ท้องร่วงแก้ร้อนในลดไข้ขับเสมหะด้วยค่ะ
อ่ะยังไม่หมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีน้ำว่านกาบหอยครับ ดื่มเพื่อจะแก้ร้อนในกระหายน้ำได้เช่นกัน และยังสามารถแก้ฟกช้ำภายในด้วยนะครับ เช่นเดียวกับน้ำใบบัวบก ที่หลายคนเนี่ยจะนึกถึงมาเป็นอันดับต้นๆในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ ก็คือแน่นอนจะช่วยแก้เจ็บคอกระหายน้ำ แก้ช้ำใน ปวดศีรษะข้างเดียวก็ช่วยได้นะครับ และนอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิตสูงด้วย รวมไปถึงกับน้ำใบเตยที่ช่วยบำรุงหัวใจน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งนี่ก็เป็นทั้งยาแก้ไอละลายเสมหะและแก้กระหายน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะส่วนวิธีการดื่มที่ถูกต้องนี่นะคะว่ากันว่าต้องจิบแบบช้าๆแล้วก็
ครับ
เมื่อปรุงเสร็จเนี่ยนะคะทำเสร็จก็ให้ดื่มทันทีอย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าสรรพคุณทางยาอาจจะลดน้อยลงนะคะ
อ่ะก็พูดถึงเครื่องดื่มกันไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของอาหารกันบ้างวันนี้ยังไม่หมดนะครับมีวิธีการในการเลือกรับประทานอาหารนำสมุนไพรไทยนี่แหละครับมารับประทานกัน
ค่ะ อาจจะได้เลือกกันนะคะเอาแบบที่ชอบที่สุดเลยนะคะก็
ครับ
นำมาจากนะคะบทความ ห้า เคล็ดลับสมุนไพรไทยคลายร้อนนะคะจากนิตยสารชีวจิตค่ะแนะนำถึงผักและผลไม้ไทยรสขมหรือเย็นนะคะโดยตามหลักของการแพทย์แผนไทยบอกว่าฤดูร้อนนะคะธาตุไฟจะมากค่ะถ้าเราจะดับร้อนด้วยอาหารต้องกินอาหารที่มีรสขมหรือรสเย็นไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือผลไม้ก็ได้ค่ะนำมาปรุงเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะรสขมจะช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหารและช่วยลดอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวเพราะความร้อนได้ด้วยนะคะ
ครับ และสำหรับใครที่โปรดปรานน้ำพริกเนี่ยนะครับเป็นพิเศษเลยแนะนำแบบนี้ครับช่วงหน้าร้อนก็อย่าปรุงให้มันรสเผ็ดจัดมากนักครับเพราะว่าอาจจะเกิดความร้อนมากขึ้นได้นะครับในร่างกายของเราทางที่ดีควรจะกินแกล้มผักนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงกวาแตงโมอ่อนตำลึงหรือว่ายอดแคลวกก็ได้ครับส่วนเมนูขนมเป็นลอยแก้วต่างๆอย่างที่เห็นนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกระท้อนลอยแก้วว่านหางจระเข้ลอยแก้วนอกจากจะอร่อยแบบไทยๆแล้วยังชื่นใจคลายร้อนได้มากครับและยังกลับดับกระหายได้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังสามารถนำดอกมะลิหอมๆครับมาลอยในน้ำดื่มหรือจะหยดด้วยน้ำยาอุทัยก็ยิ่งดีครับ
ใช่ค่ะแค่ปากก็สดชื่นแล้วนะคะแล้วก็นอกจากจะมีกลิ่นหอมชื่นใจในน้ำยาอุทัยที่ดื่มกันเนี่ยนะคะก็ยังมีสมุนไพรไทยค่ะที่ชื่อว่าฝางนะคะมีสรรพคุณบำรุงโลหิตทำให้เลือดเย็นแก้ท้องร่วงนะคะธาตุพิการแก้กระหายน้ำได้ดีนอกจากนี้ยังมีชะเอมเทศนะคะอบเชยเทศที่มีสรรพคุณบำรุงหัวใจขับลมเบื้องต่ำแก้เสมหะเป็นพิเศษนะคะแล้วก็แก้คันระคายคอนะคะแล้วก็ยังมีเกสรทั้งห้านะคะที่ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำชูกำลังบำรุงหัวใจแก้ลมวิงเวียนแล้วก็ทำให้เจริญอาหารได้ด้วยนะคะ
ครับ ส่วนเคล็ดลับสุดท้ายครับก็คือคุณสามารถที่จะคลายร้อนด้วยฟ้าทลายโจรเนี่ยแหละครับหรือว่ามะแว้งเนี่ยครับที่คุ้นเคยกันในส่วนของฟ้าทลายโจรก็มีวิธีการที่จะนำมารับประทานได้ง่ายๆโดยนำเอาใบเนี่ยมาล้างให้สะอาดใส่แก้วแล้วก็เทน้ำครับก็เป็นน้ำร้อนนะครับเทลงไปแล้วก็จะได้จิบขึ้นมาเป็นน้ำอุ่นๆหรือจะรับประทานแบบแคปซูลก็ได้ครับก็จะขมน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดมีแผลในปากร่วมด้วยก็อาจจะต้องเติมเป็นเสลดพังพรตัวเมียคั้นเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็ใช้ทาก็จะช่วยให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นด้วยครับ
โอ้โหจะว่าไปสมุนไพรไทยแต่ละอย่างเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยสรรพคุณเนี่ยครอบคลุมนะคะโรคภัยที่มักเกิดได้หน้าร้อนเนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอากาศร้อนๆแบบนี้เกิดวิงเวียนศีรษะเล็กๆน้อยๆขึ้นมาลองหาซื้อพวกสมุนไพรพวกนี้ก่อนที่จะกินยาแก้ปวดก็ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม อ่ะก็หาได้ง่ายๆใกล้บ้านแล้วก็ผลข้างเคียงก็น้อยกว่าด้วยนะครับ
อืม